ลุงลองทำดิ
ไม่เจ็บคอ มันเจ็บคอหรือเปล่าเพื่อน เออ
อันนี้คือหน้าแบบธรรมชาติ everyday จริงเหรออืมใช่ไว้เท้าด้วยนะ
ตอนนั้น
แต่ถ้าไม่มีกล้องก็คือไหนเพื่อน ไหน
อีแต่กัน you see
โอ๊ย
you see
ไม่เป็นไร เอาใหม่
คือตอนเนี้ย ให้คือลวง
กั้นหายใจกั้นหายใจ
โอเค คือถ้าเกิดเราว่างๆไอเนี้ยจะต่ำเขาก็
อ่า ประเด็นให้พี่เลือกใช่ไหมว่าจะเอากว้างหรือจะเอาสูง
ไม่ ไม่
พี่ขอกว้าง พอดีพอดีพอดีพี่หาพี่หาดูได้ มันเห็นอยู่
โอเคมาห้าหกเจ็ดแปด
ถ้าคิดอะไร
ไอจีเนาะ
โฟกัส พี่เป็นแบบนี้แบบปกติแล้ว ได้เหรอ
ชอบหรือไม่ชอบ
ก็ชอบเป็นจีนในเวอร์ชันที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน เล่นเฟซ
นี่นะ
จีนจีนจีนเราสุดๆ เดี๋ยวเราจะทำอะไร
แอบ
แอบ
เออ
มีข่าวจะแจ้งเมื่อกี้มาไม่ทันนี่คือว่า ขณะที่พี่จีนกำลังสอนพักเต้นอยู่นั้นเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้น พี่จีนเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ แค่ตดพี่พีนะนั่นแหละ
ไม่ได้ตด
นี่นะคะคือพลังของคนที่ทุ่มเทค่ะเราจะไม่สนอะไรทั้งนั้นว่าเราจะมีแต่สิ่งกีค่ะ
กีขวางกีขวาง
จีนลงไปแล้วคือได้ยินเสียง
ตด
เออแบบนั้นแหละ กูนั่งเลย นาบีไปซื้อกางเกงให้พี่ไหมเพราะนาบีแบบเกงไม่เชื่อใจนาบีดูนะว่านาบีจะซื้ออะไรให้พี่ ไม่ใช่ว่านาบีซื้อสีชมพูลายดอกให้นะ
ไม่น้องเราซื้อเป็นกระโปรงนะเดี๋ยวนี้ที่เขาฮิตที่กระโปรงที่มีเข็มขัด
ซื้อกางเกงให้จีจีเป็นไงบ้าง
พยายามจะต่อราคาแล้วได้แค่นี้ค่ะ
ต่อแล้วเหรอต่อราคาด้วยเหรอ
ต่อ ต่อตลอดไม่เคยซื้อแบบไม่ต่อได้เลย
จริงเหรอต่อเขาให้พี่คะสองร้อยได้ไหมอะไรเงี้ยเหรอ
ทุกคนคืออันเนี้ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ควรที่จะเข้าสปอนเรามากๆเพราะว่าอะไร
ใช่
เพราะว่าเราทำอะไรบ่อย
เต้น
เราเต้นบ่อย เต้นบ่อยแล้วทำไม
ผมมัน
เออผมเหม็ นผมเหม็นเหงื่อออกเยอะมาก ซึ่งอันนี้นะคะ เป็น Q Press Bye Bye Smell นะคะ Hair and Body Mist นะคะ Odor Clear Technology
โอเค
forty-eight hours
โอเค
นะคะ อันนี้เป็นกลิ่น Fresh Floral เป็นกลิ่นดอกไม้
หอมมากค่ะ
หอม ต้องผมหอมไว้ก่อนต่อให้เราไม่สระผมสระมันก็ตามเนาะทำไมต้องทำเสียงกันวะช่วงจีระบาย คน
Mission เยอะมากค่ะพี่มอส mission เอาทำให้พวกหนูไม่ได้นอน หนูกลับจากที่ซ้อมเต้นสี่ทุ่มหนูต้องกลับไปวิ่งก่อนให้เสร็จห้าทุ่มเพื่อส่งพี่เอิงแล้วหนูแบบ
ฉันไม่เข้ากับช่วงเวลาว่า
จะตุยเอา
คุณพี่คะคือเราเนี่ยซ้อมเต้นทุกวันเนาะวันละสามสี่ชั่วโมงแล้วต้องกลับไปวิ่ง
ไอ้ก็บ่นไอ้คนนี้ก็บ่น
คะแนนซึ่งทำไหมเออเป็นบ้าไปแล้วมาเอาดิแต่ผอมไหม ไม่
ผอมไหม
ไม่
ผอมปะคะผอมไหม
ย้อนกลับไปคลิปแรก อี พี ศูนย์ย้อนกลับไป อี พี ศูนย์แล้วบอกสิว่าผอม
ไอ้ อี พี นั้นแกงนะ
อย่าดู
อย่าดูถ้ามีคนเดินมาแล้วบอกว่าเอ้ยหนูขอดู อี พี หนึ่งพี่ได้ไหมพี่เป็นยังไงบ้าง
โอ้ยพี่นะไม่มีพี่ไม่ต้องดู
คนนั้นไม่ใช่พี่หรอคะ
ไม่ใช่
พี่แรปแรปไม่ใช่พี่หรอพี่แรปอะ
พี่เข้ามาทีหลัง
ไม่อันนี้คือชานมไข่มุก
ก่อนเต้น
นี่เติมพลังซะหน่อยคือมันต้องมีน้ำหวานอะไรบางอย่างเข้ามาเป็นพลังให้กับร่างกาย
ไม่ใช่เป๊ปซี่ก็ซาได้นะไอ้น้อง
แต่มันคือ Slurpee ก็เปรี้ยวได้
ฮัลโหลเจ๊ช่วยพี่ไรโทรตามเจ๊ก่อนสองคนนี้เขาเครียดเราอะไรกันเนี่ย
เต้นมันเครียดไงมันต้องสร้าง feeling ซะหน่อย
เริ่มเลยป่ะ
ทีนี้แหละ
พยายามที่จะไม่สนใจข้างๆ
โลกนี้มีแค่เราสองคนเราไม่ติดนะใครก็ได้แค่เปิดใจ
ใส่เพลงไม่รู้สินี่อันนี้โอเคนะดูเอาโอนอันนี้เข้ากับผิงด้วย
ภูมิใจค่ะ
ใช่เลยแพรวามาก
หูทองคำ
เอาหน้ามา
ต้องเล่นคิวด้วยนะ
ต้องฝึกอย่าคิดว่า
แปะหน้ามาเลยนะแค่ว่าแปะหน้ามาเลยนะ
ตลกเลยนะ
ใครอยากเห็นแพรวาแปะหน้ามานะคะ ก็คอมเมนต์กันมาเยอะหรือไม่ก็กดไลค์ถ้ากดไลค์เยอะแพรวาแปะหน้ามาให้
แปะแล้วแบบเป็นใบบัวบกอะ
ใบบัวบก
ทำไมเป็นอะไร
เป็นอะไร มาหรือว่าเกิดมาด้วยกัน
พี่น้องใช่ไหม
เขาเป็นพี่น้องกัน
ฉันขอมุกอีกรอบนึงได้ไหมฉันลืมมุกไปแล้ว
ได้เอามีมองด้วยนะ
พิธีกรได้ไป
เออ
ลืมละเคยเคยเห็นชาโตโน่ไหม
ทำไหน
อะไรดูโตที่
คลิปลุกหน่อยเหอะมีกล้องอยู่ตรงนี้คลิปลุกหน่อยแล้วสอดสวย นี่อะไรต่อ ปล่อยมันไปปล่อยมันไปคนเดียวมันไม่รู้จักมัน
จะออกมา
ไม่
ต้องออกมาสุดท้ายนะ
อ๋อ
มันแบบทุบเลย
no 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 ไม่สุจินเพลงนี้คือสุจินเขาแบบว่า
หน้าหน้า
ใช่
ลืมปุ๊บ
อะไรนะโตเกียวดริฟ
อันนี้มันเหมือนแบบให้ยูสามารถ
ห้าหกถอยเท้าห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่
เอาไปใส่
ทำไมพี่มดไม่เอาอะไรแบบนี้ เป็นทางที่พวกหนูถนัดมากๆเลยค่ะพี่วอสอะไร
ขีดมีน้ำแดง
สามสี่แต่ละละละเพลงนี้ไม่เพลงรักแต่ละละละเพลงนี้ไม่เพลงรักพี่วอสหนูขอแบบนี้ ขอคอนเทนต์แบบนี้ได้ไหม
เขาบอกได้ตัดลงเลย
ไม่งั้นอะขึ้นขวาตรงนี้แล้วก็มาซ้ายอันนี้ไหมจะได้เหมือนกัน
ยังไงอ่ะ
ก็คือเราบอกว่าต้องมันต้องเริ่มจากตรงนี้ถูกไหมมันก็แบบขวาแล้วก็มาซ้าย
มั่วมากเมื่อกี้
เราบล็อกอยู่
เด็กเพิ่งหายโควิดก็อย่างเงี้ยแหละ มันก็จะนิดนึง
ทามเราเป็นโควิดมาปะวะเมื่อกี้ฮะเราค่อนข้างที่จะช็อตเมื่อวานพวกเราเต็มที่แล้วพวกพี่แค่ไม่มา
จริงไหมบางวันล่ะ
พร้อมเพียงเวอร์ มาเข้าโซน
บ้าบอฟ้าจะอยาก เป็นไรทำไมคนชอบทำแบบนี้กับกู สุดยอดนะค่ะ
บ๊ายบาย
ยังไม่ bye bye เพิ่งเปิด ฮัลโหลทุกคนตอนนี้ ใช่เราเรียนโชนึนก่อนโชนึน
เกิดอีเย
อ่าจุนเนโย จุนเนญี่ปุ่น คัด
คัดเถอะกลับบ้านเถอะคัดเถอะ
A million dreams, what a world we're gonna make. For the world we're gonna make.